วันดีทุกคนมื้อนี้ก็บพบกับซองดินดาสาวน้อยล้องสานมื้อนี้ทุกคนเพื่อนสีแห่มังไฟเดี๋ยวน้องดินจะไปถามแม่แล้วเพ,เพื่อนสีแห่ตอนจกอักรงวงที่ไปตอนใดก็บสเตจเข็มต,ตุ่มแบบนี้แหละเดี๋ยวเบิ่งกันว่าแม่เบื่อสีเฮ็ดแต้นโถดังไดไปไอ้วดมูนี่มีฮะเอาไปยัง อาจจะพี่เนมีเออโมีเฮ้ยไม่เว้นมาทนสอเขาตัดถุนนี้เ้าเสียดายดิเอาแม่เครื่องดีๆวันนึงคืออยากนุ่งเสื้อค่ะฮะเอาไบเลยวบบาตัดแคบใส่ซอยตัดแคบใส่ซอแล้วก็ตัดโตขึ้นมาใสื้อสิบเป็นสบอโอ้หเอาแท่ดิ เมื่อกี้โทรมาไม่ปีแตงนะ่งหน้าไม่ไดตัดเฉยๆแล้ววะโ, <laughs> โอ้โหลงทุนแบบตัดเสื้อผืนหนึ่งเลยนี่เอาแบบไหนแบบให่ซอ,อยน้อยวะเดี๋ <laughs> ยวมาลุ้นกันทุกคนบางไฟปีนี้สีม่วน ขนาดได้แต่กับเบิงจากการเต่งตัวแต่ละคนแล้วกันน่าจะมวนอยู่พี่กายรู้ปุ้ได้ไปแห่บางฝ่ายน,น้อเดี๋ยวปีนี้สิไปแห่นำพี่กายแล้วดีมีแต่ไปท่ายตอนเพิ่นจูดไม่ได้ไปแห่ยาำเอาเซตตีนชวยพูนนะ ที่อย่างก็วัดผมสองเข่าเป็น<ไ>ปเขาเอิ้นอย่างวายุก็ตื่นอันนึงนะงจ็อกเกอร์เออ,อนี่เ,เบิง่งดูไหนอยู่อ่ะอลองนุงงงง่ง,งตาจุนซอยตาจุนซอยมันนี่ผมยุ่งเลย เป็นวันสัตว์มันมันมันตั้ขึ้นที่บัวรกดาว่าสัตว์ตัดให้จำเลยให้มันเป็นสายทตึงคือขอทานคือขอรานเลยแม่ติงให้ลูกสาวมาเลี้ยงแม่ขอทานลูกสาวมาเลี้ยงให้ลูกสาวมาเลี้ยงไปให้แม่นุสขาดิพ่อเหินงามขึ้นหนึมาสุดนี้ นี่ว่าจะเอารถคันนี้วาแห่บังไฟแมนที่ครับตีเอาดีซะบ่ไปน้ำเราไปด้วยนาเด็ดไปบ่โอ้ยด่าเทว่ะเขามาตีมดำาม่ได้ตีมขาว

นี่น้องกิ๊กไม่เวิร์นเจียมแตงนาเฮ้ยน,นาลืมเอาน้ำมาส่งอย่างกับอันลิปผมนะว่นเราหนีปั๊บนี่ปักคูบุญรถคันนี้จะไปให้รงไฟเดี๋ยวจะไป ตอน,นนี้มันผมคือละฮอนแม่น,น,น,นี่แม่ของแก้งแก้งหจจงดงัดใจจะนี้นะเพราเดี๋ยวเาเียแม่น้องน้ำพิกแม่สิเนีแม่น้องน้ำพิกใจใครสวยนี่บังเฮือนเก็มเปลี่ยนปาแก้งสีส้มสี Sorry da, da you. Like it? my

Tá okay. yeah. Yeah, but กันทุกคนละอ้าดิมรรยากาศคนมาบึงมังไฟวันนี้มันก็หลายเลยทางก๊อกก็มาไล่อันน้ีก

เพิ่ริ่มจุดล่ะควันก็ออก้เพิ่นสมายั้งมือขีบอลกับสซนมืสซาลูกระโซนตั้งมือเลี่กระซนมือกแห้งโซดมือกองเนี่ยยังไม่น้อยอยู่าดต้องตัดตัวจะเอาไปเรียกเขาหเอาไปเรียกเขาเถอตัวอะไเอปเสียีอไผีจะสีขเบิ้ลเบิ้ลจจุดแล้วเลยเที่ยวลงมาลงมาแบงก็ะมจับจุหน่จแนเนี่ย

บรรยากาศวันนี้คืนคืนขนาดคนมาบึงม้วนไฟล้ออะไร ใส่ยังรูปอ่ะวันจุดวันไหนโอ้โแล้วไปไ่ใส่ว,ไไวะ